ถือว่าครบข้อที่หนึ่งก็คือให้ตั้งกรรมการศึกษา SEA
ครับ
อันนี้ได้
ฮะ
นะ แล้วโดยมีกระทรวงทรัพย์ มีสผกับภาคประชาชนเนี่ยเป็นเลขาร่วมกัน
ครับ ครับผม
อันนี้ที่หนึ่งถือว่าบรรลุอันนี้
ครับ
นะครับพออันที่สองเนี่ยก็คือระบุว่าถ้าหากผลการศึกษาพบว่า SEA ระบุว่านาบอน ไม่สมควรสร้างโรงไฟฟ้าอย่างนี้ ทุกอย่างต้องหยุด
ครับ
สองก็คือว่าถ้าหากว่าโอเคถ้าศึกษาแล้วมันเหมาะสม
ก็ต้องปล่อยเขา
ก็ค่อยมาทบทวน EIA เพื่อลดผลกระทบให้มันมากกว่านี้ทั้งเรื่องของก๊าซปรอท
ครับ
ก๊าซพิษฝุ่นพิษต่างๆ อันนี้ค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับ ข้อที่สามก็คือว่า ให้หยุดกระบวนการทุกอย่างไว้ก่อน ที่สำคัญที่สุดก็คือกระบวนการใบอนุญาตจากกคภอันนี้สำคัญ เพราะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่คือความเดือดร้อนที่พี่น้องต้องขึ้นมา เพราะว่ากำลังจะเซ็นใบอนุญาต
ครับ
ก็เลยต้องมาด่วนหลังจากนั้นวันเดียว
ครับ
สุดท้ายก็คือว่าให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ย ร่วมกับประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ไปดูผลกระทบและ
ครับ
เยียวยา 13 ครัวเรือนที่โรงไฟฟ้าตอนนี้ที่ได้ทำการปรับที่ดินถมสูง และปรากฏว่าน้ำท่วมขังโดยด่วน สรุปก็คือ 4 ข้อที่พี่น้องเรียกร้องบรรลุ
ครับ
ทั้งหมดก็เลยได้ประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้
ครับก็เบื้องต้นก็ขอแสดงความ ดีใจและก็ยินดีกับชาวนาด้วยครับ
10 วันพอดีนะพี่อยู่กันมาเนี่ย
นะฮะ ครับเราอยู่ด้วยกันทุกวันฮะ
หาลุงดอน
ครับ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับ
นะ 10 วัน
ก็แสดงความยินดีด้วยครับพี่ก็ให้สู้ๆก็ขอให้มันเป็นไปตามข้อตกลงนะพี่นะ
ครับ ครับแต่นี่ไม่ใช่ชัยชนะ
ครับ อย่าฮะ
นี่คือแค่เป็นความสำเร็จขั้นที่หนึ่ง
เบื้องต้นนะฮะครับ
เบื้องต้นจนกว่าที่จะหยุดโรงไฟฟ้าได้อย่างถาวรนั่นคือชัยชนะ
คือวัตถุประสงค์ของชาวนาบอนก็คืออยากจะให้ยกเลิกถูกไหมฮะไม่ให้มี
ให้เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างอื่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน
แวดล้อม
เช่นโซลาร์เซลล์รับได้
อ๋อครับ
ถ้าเขาประกาศพรุ่งนี้ว่าเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้เผาขยะเนี่ย
ครับ
เป็นเอาเป็นโซลาร์เซลล์
ครับ
ทำได้เลย
โอเคโอเคฮะ
นึกออกไหมคนนาบอนไม่ใช่ผมไม่เอาสักอย่างไม่ใช่
ครับ ครับก็คือที่ประท้วงคัดค้านก็คือ
มันเป็นโรงไฟฟ้าที่เผาขยะ
ไฟฟ้าอย่างเดียว โรงไฟฟ้า ฮะ
เผาถ่านหินใจกลางชุมชนอันนี้ไม่เอา
ครับ ครับ ไม่เอานะฮะ
แต่ถ้าไปทำตลาดกลางทางการเกษตรรับซื้อพืชผล
ครับ อ่า
แปรรูปไม้พาราอันนี้เอา
อ๋อครับ
อันนี้เอานะครับไม่ใช่ไม่เอาการพัฒนาไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนาแต่การพัฒนานั้นมันควรสอดคล้องและมีเสียงคนนาบอนอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
พี่เลี้ยงฮะพี่จะต้องกลับลงไปแล้วทำให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ย
ครับ
ตามที่พี่ได้แจ้งไว้แล้วเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
โดยกระบวนการสากลของ SEA อย่างน้อยก็1 ปี เพราะว่าอะไรเพราะ SEA เนี่ยจุดสมมันอย่างน้อยๆก็ 5-6 มิติ เช่น ศักยภาพหรือผลผลิตที่สำคัญของพื้นที่มีอะไร 2 วิถีชีวิตผู้คนเป็นยังไง 3 สิ่งแวดล้อมนิเวศทรัพยากรเป็นยังไงนะครับ 4 เรื่องของระบบสุขภาพของคนในพื้นที่เป็นยังไง เรื่องของ เขาเรียกอะไรอีกเรื่องของความพร้อมด้านสาธารณูปโภคเป็นยังไงคือมันศึกษาหลายด้านเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ปี แต่จะนะอาจจะยาวกว่าเพราะจะนะมันอาจจะซับซ้อนกว่าเยอะกว่า
ครับ
ครับแต่น้อยก็1 ปีพี่
ครับพี่เลียงอันนี้คือคำถามเด็ดเลย สมมุติว่าพี่เลียงกลับไปเนี่ยแล้วกลับไปทำเนี่ยแล้วก็ทำไปเรื่อยแล้วก็ตามเวลาเนี่ย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันมีอำนาจเถื่อนอำนาจมืดเข้ามาเนี่ย แล้วมันมากดดันมาจัดการให้ กับการที่พี่กำลังจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ย แล้วดึงกลับมาเป็นระบบเก่าก่อนที่พี่จะมาได้รับตรงนี้พี่จะทำยังไงครับ
เอาอย่างนี้ผมคิดว่าอันนี้ผมพูดตามมาตรฐานทางการปกครองก่อนนะ
อ่า ครับครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีสั่งแล้วไม่ทำหรือว่าเจ้าของโครงการที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าเขาใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีก็เอา
ครับ
อืม
เราก็ใช้ผลทางของการกฎหมายนี่คำสั่งนายก ถือว่าในสายข้าราชการนี่คือผู้บัญชาการผู้อะไรเขาเรียกผู้บังคับบัญชาระดับ
สูงสุดฮะ
ก็เอา
ครับ
คุณก็ต้องไปรับทางกฎหมายไงฝ่าฝืนคำสั่งอะไรก็ว่ากันไปนั่นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองผมคิดว่าความไม่พอใจของประชาชนจะคูณ10 เท่า
อืม
และเมื่อนั้นความหายนะจะมาเยือนเขาเองไอ้พวกกลุ่มทุนศักดินาทั้งหลาย
ถ้ามันเกิดขึ้นใช่ป่ะ
ถ้ามันเกิดขึ้น
ใช่
ถ้ามันจะเกิดขึ้นจะนะที่น้องมาเนี่ยลุงดอนทุกท่านก็เห็นเนี่ย
ครับ
มันมาจากความไม่พอใจทั้งนั้นอยู่ๆไปจับคนแก่
ครับ
ครับ
พระมะแก่ๆพี่ก็เห็นใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นั่นคือพลังนะครับถึงเวลาผมเตือนเลยก็ได้ว่า
ครับ
อย่าดูถูกพลังประชาชน อย่าหยามกันได้มากเกินไป ครับ
แล้วพี่เลียง เอาตรงๆเลยนะคือพี่เนี่ยต่างจังหวัด